สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปอนะคะ ที่ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี บริษัทโตโยต้าเจริญค้าราชบุรีค่ะ วันนี้จะพามาแนะนำกระบวนการซ่อมของรถโตโยต้ายาริสค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะปอจะมาแนะนำกระบวนการซ่อมนะคะของรถโตโยต้ายาริสนะคะ สีขาวนะคะ ก็ความเสียหายของรถคันนี้นะคะ ชนทางด้านหน้าซ้ายมานะคะ ซึ่งจากนั้นนะคะ เมื่อรับรถเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีการถอดประกอบชิ้นงานนะคะ จากนั้นก็จะส่งเข้าไปในส่วนของทำสีนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะนำมาประกอบกลับสู่สภาพเดิมนะคะ ซึ่งทางศูนย์เนี่ยมั่นใจได้เลย มีการใช้ในส่วนของอะไหล่แท้จากโตโยต้าค่ะ ทางศูนย์ซ่อมตัวถังและสี มีการรับประกันงานสี 1 ปีค่ะ และไม่ได้รับแบรนด์โตโยต้าอย่างเดียวนะคะ ยังรับแบรนด์อื่นอีกด้วยค่ะ ที่นี่ของเรามีการรับทั้งเงินสด และบริษัทประกันภัย ซึ่งมากกว่า 20 บริษัทค่ะ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถนำรถเข้ามาเคลม หรือนำรถเข้ามาใช้บริการ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 086-355-0578 ค่ะ วันนี้ปอนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ